บิลลี่ โอแกน อยู่กินกับสาวแอร์โฮสเตส สวยไม่แพ้อดีตภรรยาค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ เคยผ่านการแต่งงานกับคุณแอนซิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์มาก่อนค่ะ ปัจจุบันแยกทางกันไป มีลูกด้วยกันหนึ่งคนคือน้องนนนี่นั่นเองค่ะ ล่าสุดแต่งงานครั้งที่สองกับแฟนสาวนอกวงการคือคุณน้ำฝน นันนภัสไทยประเสริฐค่ะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลายคนคงจะเคยเห็นหน้าค่าตากันดี สาวที่มัดใจหนุ่มบิลลี่โอแกนเอาไว้ เป็นสาวนอกวงการก็สวยมากๆเลยทีเดียว วันนี้นั้นนะคะ เราก็เลยไม่พลาดค่ะ จะพาทุกท่านไปชมกัน จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ